สวัสดีคุณผู้ชมชาวพิกทุกท่านค่ะสำหรับสัปดาห์นี้ใครยังไม่ว่างอาจจะพลาดประเด็นที่สังคมให้ความสนใจไปแต่ไม่เป็นไรค่ะคุณผู้ชมทั้งข่าวนอกข่าวในประเทศเรารวบรวมให้คุณผู้ชมในคลิปเดียวแล้วไปฟังกันเลยค่ะกำติดจรวดจ,จ,จริงๆค่ะอินฟูขเมเอเผาสินค้าไทยโชว์เก่าสุดท้ายนมตราหมีบึ้มใส่ขาเลิกถ่ายกันแทบไม่ทันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะ พักนี้ประเทศข้างบ้านเราเนี่เขาดิ้นกันหนักมากจริงๆค่ะตั้งแต่การประกาศแบร์สินค้าไทยก็ดูจะวุ่นวายกันไปหมดเมื่อไม่กี่วันก่อนเนี่ยเพิ่งจะออกมารณรงค์แบร์สินค้าไทยขึ้นรถตะเวนไปทั่วค่ะผ่านปั๊มปตท,อทอเห็นไม่ได้ต้องเห่าต้องหอนเห็นคนเติมน้ํามันก็ด่ากราดเหมือนกับเป็นคนไม่ปกติอาการเนี่ยมันดูร้อนรุ่มเหมือนคนขาดผงชูรสไทยไปหน่อยนะคะช่วงนี้ i love like five my feet แต่ว่าล่าสุดก่าผู้ชมมันมีความพีคอีกแล้วค่ะวันนี้วันที่20ตุลาคม68มีเหล่าอินฟูเขมรผู้รักชาติหรือว่ารักยอดวิวก็ไม่ทราบเหมือนกันพยายามทําตัวเป็นฮีโร่ผู้ชมด้วยการควักเงินซื้อสินค้าไทยมาทําลายทิ้งเป็นคอนเทนต์ไม่ว่าจะเป็นมาม่าหรือว่าอะไรก็ตามที่ติดป้ายเมดอินไทยแลนด์ไม่รอดก่าผู้ชมเอามาจัดกองเผาโชว์กันไปเลยซึ่งดูเหมือนว่างานนี้กมจะติดจรวดค่ะเพราะว่าเหล่าอินฟูจัดหนักด้วยการเอาสารพัดของไทยมาเผา ซึก็รวมไปถึงนมตาหมีแบบกระป๋องที่ยังไม่ได้เปิดฝาและใครๆก็น่าจะพอทราบอยู่แล้วใช่ไหมคะว่ากระป๋องที่มันปิดสนิทเอาไว้แล้วเอาไปเผาไฟเนี่ยผู้ชมพอมันเกิดความร้อนมันเกิดแรงดันสุดท้ายมันก็จะบึมค่ะและนี่แหละค่ะก็คือสิ่งที่เราอินฟลูเคนท์ทำกันสภาพดูไม่ได้เลยค่ะแต่ละคนกระโดดกันไปคนทิศคนทางรีบเพ่นกันแทบไม่ทันก่อนที่ต่อมาจะเลิกถ่ายคอนเทนต์ไปเลยค่ะไม่กล้าเข้าใกล้กองไฟอีกแล้วไปดูคลิปกันค่ะ ណ là... ឹងអូយបាទចាក់ចោលទ oh, oh. wow. oh. mm -hmm. oh. ាំងអស់គ្នាត <matic> ោះចាក់មកបាទអូយប៉ារបស់ស <matac> ៀមបងនេះយកអសារយើងយកពីបងប្អូនមកអត់មានយកទៅហូបចុកនៅណាទេយើងយកមកចាក់ចោលបាទយកមកដកទាំងឥឡូវនេះវីដេអូនេះយើងសូមតាមផ្សាយទៅអ្នកឌូទាំងអស់គ្នាថាមេតាបញ្ជប់ការនាំចោលដែរបងដូចថាឥឡូវនេះយើងសើពេលឯកាននេះដើម្បីទប់ស្កាត់និងបំអោយមានការចរាចរណ៍របស់ចៅសៀមនៅប្រទេសកម្ពុជាយើងទេបាទ គ uh, <coughs> <coughs> ោអត់ទីថា12នេះចប់ហើយអូខែ12នេះចប់ហើយខែ12នេះចប់ហើយចប់តែនេះថាគេយកមកយុដែរគេយកយុហើយអញ្ចឹងនេះបងនេះបងកាមេរ៉ាជួយបែរតែមើលទៅគឺខណ្ឌក្រុមអើវិញ្ញាហ៊ុនហើយមកគ្រួសារបាទបាទមានអំឡែងស្ពួរសុំឲ្យធ្លាក់ណៃបាទមានកាយពាកសុំឲ្យធ្លាក់កាយបើមានសាក់ពាកសុំឲ្យធ្លាក់សាក់ហ្នឹងហើយបើសិនមានងៀសុំឲ្យធ្លាក់ងៀដើម្បីធ្វើបង្ហាញ រាជការជួនតជនរួមជាតិដែលនៅតំបន់ហ្នឹងអាចស្គាល់ពលរដ្ឋពលរដ្ឋសៀមតែចេះតែយើងឃើញថាភិជ្ជជនគេអត់ដឹងមែនដូចជាកោជុលកោអីហ្នឹងគេនៅតែថាផាន់ផាន់ខ្មែរហ្នឹងណាបងហ្នឹងហើយអុយមានថាកោជុលហ្នឹងទៅថារបរខ្មែរខ្មែរបងខ្ញុំយល់ស្ឹកឃើញអសតថៃច្បាស់ជាងហ្នឹងអូយបាទបាទអូបងអ្នកនេះឃើញយើងយើងកាច់កំប៉ុងអាកំប៉ុងនេះហងអាកំប៉ុងអាកំប៉ុងនេះត្រៃខត្រៃខកំប៉ុងត្រៃខ មកអឺមានប៉ះពាល់អត់មានគ្រោះអីមិនតិចប៉ះអ្នកអត់ធ្វើអំពើល្អគឺទូបាននៅផលល្អអស់អីអេមកអរេដល់ទូទៀតដល់ទូទៀតដល់ទូទៀតអញ្ចឹងបងប្អូនអោកគ្នាពាក្យហេការទាំងអស់គ្នាជាជួនបងអ្នកដែលពាក្យហេការទាំងអស់គ្នាតែយើងសូមសូមឲ្យបងប្អូនទាំងអស់ដែលបានមើលវីដេអូនេះហាយជួយシェឲ្យពួកម៉ែថាពួកយើងនេះនៅតែបន្តសកស្អាតទៀតឲ្យតែមានមនុស្សចូលរួមគឺយើងនៅបន្តសកស្អាត បងបញ្ញាញព şey ីការប um ្រ ਹਿ កាននិងបញ្ញាញពីផលិតផលចោសៀមនៅប្រទេសខ្មែរយើងសូមជួយចែករំលែកដល់បងប្អូនឪពុកម្តាយបងប្អូនទាំងអស់គ្នាជួយចែករំលែកជួយពូនអ្នកបានចូលរួមនៅថ្ងៃនេះដល់អរគ្នាសូមឲ្យសំណាងល្អដល់កលៃណាសុខកលៃណឹងមានអតិជនលោកដីលោកទាសការណាច្រើនបាទមានអតិជនលោកឡានការណាច្រើនដល់អរគ្នាជ័យអងជ័យបន្ទាប់មកយើងបានធ្វើពីការនៅថ្ងៃនេះរយៈពេល5ម៉ោងបច្ចុប្បន្ន សុកសន្តិភាពមែនហ្នឹងមែនសមរដ្ឋាភិបាលយើងសុកសន្តិភាពមែនហ្នឹងញាឬកុំញាញាឬកុំញាញាញាឬកុំញាញាសៀមចាញ់ឬកុំចាញ់ចាញ់សៀមចាញ់ឬកុំចាញ់ចាញ់អូខេបងប្អូនអោកនគ្រានបងប្អូននេះបាទដើម្បីប្រទេសកម្ពុជាមួយចូលរួមទាំងអស់គ្នាដើម្បីគ្រុនយើងដើម្បីក្រុមកុសលនិងសង្គមជាបាយបាយ และหลังจากที่คลิปนี้เผยแพร่ออกไปค่ะต้องบอกว่าในฐานะคนไทยก็ได้แต่แอบ,บยิ้มมุมปากโบราณเขาว่าไว้ไม่มีผิดค่ะคิดดีได้ดีคิดชัวได้ชัวแถมได้แผ่ด้วยและเดี๋ยวคุณผู้ชมรอดูเลยค่ะจะมีคนเขีรออกมาโวยวายแน่บอกว่าพวกเสียมเนี่ยมันร้ายแอบบใส่ระเบิดไว้ในกระป๋องนมแน่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ตลกดีค่ะสําหรับประเทศข้างบ้านเราเรื่องที่มันน่าสนใจไปมากกว่านั้นก็คือว่าตอนนี้เนี่ยมันมีกระแสข,ของเขีรในการที่จะเริ่มบานปลายแบนไปถึงสินค้าเวียดนามด้วยแล้วนะคะเพราะว่าพี่เวียดนามเขาเนี่ย ประกาศจะจับมือกับไทยในการปราบปรามแก๊งกมเมอร์งานนี้ดูทรงแล้วขมรคงจะต้องรณรงแบรนด์ไปทั่วโลกแล้วมั้งคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามคุณผู้ชมก็ถือว่าขามรได้ช่วยอุดหนุนสินค้าไทยไปแล้วระดับหนึ่งต่อไปขมรจะทําอะไรก็ต้องคิดให้มากกว่านี้ซื้อของไทยพปกินเถอคะค่ะเผื่อจะช่วยบํารุงประสาทและสมองได้ยังไงก็ขอบคุณที่ซื้อสินไทยไปเผาเล่นนะคะเจ็บครั้งเดียวเอาคืนยันชาติหน้าค่ะคุณครูชาวเกาหลีใต้ทำคลิปสอนประชาชน สีแผ่เขมรหลอกลวงให้ทั่วโรครู้ความจริงหันมาเข้าใจคนไทยต้องเจออะไรบ้าง <S <S หลังจากการปากสแกมเมอร์ที่เข้มข้นดูเดือดของจอรหลีใต้ยังคงเดินหน้าต่อไปอย่างไม่หยุดยั้งนะคะทันทีที่พลเมืองจำนวน59รายได้กลับถึงประเทศก็ต้องถูกเข้ากระบวนการสอบสวนอย่างหนักทันทีตั้งแต่การเดินทางไปทำงานการถูกป้อนข้อมูลเท็จและต้องรายงานให้รัฐบาลทราบทุกขั้นตอนข้อมูลทั้งหมด เพื่อน,นำไปสู่การปรับปรามให้อัชญากรรมข้ามชาติของเขมรหมดไปก่อนที่จะกลายเป็นภัยลุกลามไปทั่วโลกค่ะล่าสุดก็มีการรายงานด้วยค่ะว่าเมื่อช่วงเช้าวันที่20ตุลาคมที่ผ่านมาปาร์ชันแดห์สอสของเกาหลีใต้ได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลจากกระทรวงยุติธรรมที่ทําให้เชื่อได้ว่าชาวเกาหลีใต้ส่วนใหญ่ที่ถูกล่อลวงไปทํางานในศูนย์สแกมเมอร์นั้นมียอดที่สูงกว่าที่รายงานไปก่อนหน้านี้ราวราว1,000คนค่ะ เนื่องจากข้อมูลที่พบในช่วงหลายปีที่ผ่านมามีชาวเกาหลีใต้เดินทางไปกัมพูชาแล้วไม่ได้กลับบ้านสูงถึงหลายพันคนต่อปีโดยมีข้อมูลรายงานข่าวว่าชาวเกาหลีใต้ที่เดินทางไปกัมพูชาและผู้ที่กลับบ้านอยู่ที่3,209คนในปี2,565และ2,662คนในปี2,566และตามมาด้วย3,248คนในปี2,567พูดง่ายๆคือจำนวนคนที่เดินทางออกจากเกาหลีใต้ไปกัมพูชานั้นมียอดสูงกว่าคนที่เดินทางกลับซึ่งหมาย ความว่ามีคนที่ไปกัมพูชาแล้วหายตาับสูดไม่ได้กลับบ้านสูงถึงหลายพันคนต่อปีและเพิ่มสูงขึ้นอย่างมีนัยสําคัญเมื่อเทียบกับหลายปีก่อน โดยในปี2,564ชาวเกาหลีใต้ไปแล้วไม่กลับเพียง113คนด้านสอสอปาร์กนะคะก็ชี้ว่าจํานวนชาวเกาหลีใต้ที่ไปกัมพูชาแล้วไม่ได้เดินทางกลับเนี่ยมีจํานวนสูงมากขนาดนี้จึงเกิดคําถามว่าคนเหล่านี้น่าจะถูกล่อลวงเข้าไปทํางานอยู่ในสวนสแกมเมอร์หรือไม่และเขาก็ได้ออกมาเรียกร้องให้รัฐบาลเกาหลีใต้ค่ะเร่งตรวจสอบข้อมูลกับผู้สูญหายที่ไปกัมพูชาแล้วไม่กลับอีกครั้งให้เปิดข้อมูลจริงออกมาเพราะว่ายังมีตัวเลขที่ไม่ตรงกันขณะที่เพจ Facebook อาเซียนมองไทยได้แชร์เรื่องราว ของคุณครูชาวเกาหลีใต้ค่ะที่ตัดสินใจทําคลิปนะคะสอนให้ประชาชนรู้เท่าทันไทยของเมรโดยระบุข้อความว่าอย่างชอบเลยอาจารย์ชาวเกาหลีใต้มีผู้ติดตามมากกว่า2องแสนคนทําคลิปสรุปเรื่องสแกมเมอร์ในกัมพูชาสอนประชาชนอธิบายได้เป็นฉากๆและยังเอาเรื่องเหตุการณ์ประทะระหว่างไทยกัมพูชาเมื่อวันที่24-28กรกฎาคม มาขยายให้คนเกาหลีใต้เข้าใจคนไทยมากขึ้นด้วยและคุณครูท่านนี้แกก็ได้บอกเรื่องขีดความสามารถทางการทหารด้วยว่าไทยมีอะไรบ้างกัมพูชามีอะไรบ้างและบอกประมาณว่ากัมพูชานั้นเป็นประเทศด้อยพัฒนามีการเทียบศักยาภาพในแต่ละด้านเอาข้อมูลสรุปมารวมกันให้คนเกาหลีใต้ได้เข้าใจคนไทยและในตอนนี้ต้องบอกว่าคนเกาหลีใต้โกรธเขเมรมากเรื่องสแกมเมอร์และยังมีเรื่องที่เกาหลีใต้เคยช่วยกัมพูชาด้าน ODA หรือความช่วยเหลือเพื่อการพัฒนาอย่างเป็นทางการหมายถึงความช่วยเหลือที่รัฐบาลมอบให้ประเทศกําลังพัฒนาแกหมายถึงกัมพูชาเพื่อยกระดับเศรษฐ,ฐกิจและสวัสดิการของประเทศความช่วยเหลือนี้เป็นรูปแบบหนึ่งของความร่วมมือระหว่างประเทศโดยมีทั้งรูปแบบการเงินทางวิชาการและหลักๆที่แกนําเสนอเรื่องราวระหว่างเกาหลีใต้กัมพูชาประมาณนี้ซึ่งต้นคลิปมีเรื่องนักการเมืองเกาหลีใต้ที่แกไม่ชอบและออกแนวสงสัยด้วย อันนี้ก็ให้เป็นเรื่องภายในของเกาหลีใต้ไปเราจะไม่ยุ่งเอาเป็นว่าเป็นกําลังใจให้เกาหลีใต้เพราะถือว่าคลิปนี้จะเป็นโนเลทโนฮาวใหม่ที่กําลังเป็นเค้าจะช็อกที่ประเทศเกาหลีใต้เพิ่งจะรับรู้ เพราะก่อนหน้านี้ความสัมคัญของเกาหลีใต้และกัมพูชานั้นค่อนข้างดีคนมาเที่ยวกัมพูชาได้ปกติจนมามีข่าวสแกมเมอร์ที่โด่งดังในเกาหลีตอนนี้คนเกาหลีใต้ก็ต่างบอกกันว่าเป็นโรคอุบัติใหม่สําหรับเกาหลีใต้ไปแล้วหลายคนไม่อยากมาเที่ยวกัมพูชาอีกแล้วและประเทศเกาหลีใต้ไม่มีเพื่อนบ้านด้วยนอกจากชนชาติเดียวกันอย่างเกาหลีเหนือเลยค่อนข้างตกใจกับสิ่งที่เจอในกัมพูชาซึ่งเป็นประเทศที่ห่างไกลค่ะและยังแสดงความห่วงใยคนไทยด้วยนะคะว่าปัญหาชายแดนน่าจะจบยากห่ก ีเพื่อนบ้านแบบเขมร